ข้อที่ 7-40 ถ้าผลบวกของ n พจน์แรกของอนุกรม 1 คือ Sn เท่ากับ 3n ยกกำลัง2บวก2แล้วพจน์ที่ 10 ของอนุกรมนั้นมีค่าเท่ากับเท่าใด สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือผลบวกครับ โจทย์ต้องการจะรู้พจน์ที่ 10 พจน์ที่ 10 หมายถึง a10 นึกตามนะครับ เราจะรู้ a10 จากสูตรผลบวกได้ มันคิดแบบนี้นะ a1 บวก a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 บวก a6 บวก a7 บวก a8 บวก a9 แล้วก็บวก a10 จาก a1 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง a10 เขาเรียกว่าผลบวก 10 ตัวแรก มีค่าเท่ากับ S10 เท่ากับแทนลงไปในสูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้ แทน n เป็น 10 ลงไปครับ 3 แทน n เป็น 10 10 ยกกำลัง2บวก 2 เท่ากับ 10 กำลัง2ได้ 100 คูณ 3 ได้ 300 บวก 2 จะได้ 302 มาดูนะ เราต้องการจะรู้พจน์ที่ 10 ใช่ไหมครับ ต่อมา เราจะหาผลบวก 9 ตัวแรกครับ a1 บวก a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 บวก a6 บวก a7 บวก a8 บวก a9 เท่ากับผลบวก 9 ตัวแรก ก็คือ S9 เท่ากับแทนลงไปในสูตรเนาะ สูตรเดิมนั่นแหละ 3 แทน n เป็น 9 เนาะ 9 ยกกำลัง2บวก 2 9 กำลัง2เป็น 81 81 คูณ 3 ได้ 243 บวก 2 ได้ 245 ครับ นี่คือผลบวก 10 ตัวแรก และนี่คือผลบวก 9 ตัวแรก นึกตาม ถ้าเราเอาผลบวก 10 ตัวแรก ไปลบกับผลบวก 9 ตัวแรก มันจะได้อะไรครับ ดูนะ a1 ลบ a1 a2 ลบ a2 a3 ลบ a3 a4 ลบ a4 a5 ลบ a5 a6 ลบ a6 a7 ลบ a7 a8 ลบ a8 a9 ลบ a9 มันจะเหลืออะไรครับ มันเหลือ a10 ครับ แสดงว่า a10 เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับผลบวก 10 ตัวแรก ลบกับผลบวก 9 ตัวแรก ผลบวก 10 ตัวแรก 302 ลบกับผลบวก 9 ตัวแรก 2 4 5 302 ลบ 245 จะมีค่าเท่ากับ 57 ครับ